สบายดีเด้อโดยสบายดีเมื่อทุกคนเมื่อนี้เนาะเมื่อนี้ก็มาในนามแม่ค้าเด้อโดยมาข้อภาษาสัมพันไลน์นี้ภาษาสัมพันเทิ้งลูกค้าทุกทานโดยก่อนอื่นเมื่อก่อข้อขอบอกขอบใจนําลูกค้าทุกคนเนาะทุกทานทุกคนทุกผู้ทุกคนทุกแงโดยทั่วโลกเลยแหละโดยทั่วประเทศโดยประเทศต่างและต่างประเทศโดยที่อันให้ความนิยมสมซอบ สินค้าข้องค้าพเจ้าเนาะงานตัดเครื่องละเอียดของแมญิ่งเห่านี่โดยเป็นย่างจึงออกมาลาสดนี่ก็คิดว่าแมค้าไล่ทานกับบหวัวเพิ่นเห็ดยังไดเนาะบหัวแมค้าไล่ไล่คนเพิ่นเห็ดยังไงเนาะแต่สาหรับสาหรับค้าพเจ้าเองก็คือฮอตจุดๆนี่ก็แมนจุดที่ว่าต้องได้มาลาสดภาษาสัมพันธ์แล้วเพราะว่าขายออนไลน์โดย แล้วยักภาษาสัมพันธ์เทิงลูกค้าทุกคนที่ซื้อเครื่องทางออนไลน์ที่เขียนคอมเมนต์แล้วก็ข้อความทุกๆคอมเมนต์ทุกๆข้อความข้าพเจ้าจะเข้าไปอ่านโดยแตว่าจะโบทัวเทิงทันใจลูกค้า,าตามใจลูกค้าเนาะแต่ละคนแล้วก็เลยมาข้อภาษาสัมพันธ์เฮ็ดไลน์นี้แล้วาบางทีก็จะส่งไลน์นี้ให้ลูกค้าทุกคนเลยโดยคือ ทุกคอมเมนต์ข้าพเจ้าจะไปตอบเด้อคอมเมนต์ลงรถเรื่องท่ามเครื่องแล้วก็ข้อขวมทุกข้อขวมข้าพเจ้าฮักสิเข้าไปท่าเอ่อไปตอบให้ลูกค้าทานได้ส้นใจตัวได้แบบได้อันได้พิมพ์ลงปะไว้รถโดยพิมพ์ลงปะไว้รถเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าโมเมนต์ว่ามาอวดกันได้ค่ายดีหรือว่ามาสู่ว่าอ่าได้ได้ค่ายสำได้เนาะแต่ว่า ยักจะบอกในนาทีนี้ในไลน่นี้คือเนื่องจากว่าข้าพเจ้าเองเป็นแม่ค้าพร้อมเป็นผู้ผลิตพร้อมโดยผู้ออกแบบผู้ตัดโดยทุกสิ่งทุกตัวที่ค่ายให้ลูกคา้าแมนแมนจักมือจากมือของข้าพเจ้าเองอับประกันคุณภาพโดยับประกันคุณภาพความละเอียดเครื่องสินค้าของเหาเนาะแล้วเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะได้ลงมือแต้ม กิ้งทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นจึงข้อความเพ่นใจจากลูกค้าไายทานคือซ่องซ้ำมือนี้เนาะก็มีความจังนะมีความอุกใจในหนึ่งบอนว่ายานลูกค้าจะบกเข้าใจยานลูกค้าจะคิดว่าเออเมค้าผู้นี้ยิงเทบโมแมนเดอร์อ่าค้าพอเ้าจะไปตอบทุกๆอัน ข้อความเลยโบได้ยิ่งแต่ว่าจะเป็นว่าเวียกไล่แบบห,แหงโบทันแท้ๆโดยโบทันมาตอบแท้ๆแต่วต่ละมือตอนแหลงหกหมงโดย5้าเหมงอ่าไม่ค้าจะมาตอบทางข้อความให้ลูกค้าอยู่ทางโทรศัพท์เดอ้อโดยมีแต่แจง้งไลนนี้จะออกมาแจง้งเข้าๆแบบนั้นเนาะคือคือมือ่อนี้คือกันเนะาะเฮออกแบบเครื่องลูกคา้า ลูกค,ค้ามาทางออนไลน์ก่อนไลน์โทรมาโทรทางวอตแอบโทรแล้วก็ท่ามทางกันมาแล้วก็ส่งโลเคชันให้กันโดยที่บุหุจักกันดอกมือหนึ่งนี่จะมีประมาณ4หรือหเจ้าที่มาเหอนไมค,ค้านี้โดยแล้วการลมกันกับลูกค,ค้ากับเจ้าเราเป็นสมองเห็นบปลแล้วมันก็กินเวลาไปแล้วเออแล้วแม่ค้ากันเลยว่า เออตรงๆคือเครื่องครับเป็นเครื่องละเอียดไหมคะกับโบไว้ใจให,ให้ให้ให้ผู้ได้ที่จะมาออกแบบมาตัดเถื่อโดยวอย่างสร้างอันผู้หับผิดสอบดานนี้โบได้เถื่อว่าตรงตรงแบบซิโดยแล้วก็ต้องการเด้อประกาศไปเลยในไลน์นี้เลยเด้อว่าต้องการพนังงานลีดพนักง,งานตัดพนักง,งานเอ่อ้วก็พนักง,งานยิบโดยจํานวนไลน์โดยจํานวนไลน์เลยโดยผู้ได้ ผู้ได้ที่มีพี่มีน้องหยิบเครื่องงามเนาะยักซอกอาซีบนี้ยึดอาซีบนี้แล้วแนะนําแชร์ไลน์นี้ไปให้ข้าเจ้าแด่โดยเพราะว่าสิ้นค้าเห่าเป็นสิ้นค้าที่ค่าขึ้นตลอดโดยเฮาเฮ็ดดีเฮ็ดงามเฮาจริงใจเนาะเครื่องตัดนี้มันแปลงได้เจ้าอ่อมคัญเป็นสุดตัดหยิบเ,เอาใจใส่เข้าไปในเครื่องรับประกันว่า ถ้าว่าบพออใจลูกค้าถ้าครั้งทําอิดก็อาจจะเป็นว่าหุ่นเฮาโบหุ่นเข้ามันมันเพี้ยนไปนิดนึงแล้วมันบอเข้าขิงเข้าต่อนหน้าเขาก็จะบอกว,ว่าอันขับบรรทันนินึงนีง่น,น,นิโอเคโดยแต่ไซที่แม่ค้าตัดออกไปนี่แมนไซมัตัดท่านโดยเบอร์ได้เบอร์นั้นตัดแล้วมันจะเป๊ะเลยโดยคือตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างเข้าๆให้เนาะ อันนี้ก็อาจจะมีลูกค้าเดอาจจะมีอันพนักง,งานไล่คนที่ยังเห็นเบียงนําแดโดยฝั่งนํากันแล้วก็นักนเฮียนแดโดยท่านแฟนข้องอันข้าพเจ้านี่ก็เมนส่วนไล่น,นักเฮียนต่อมาก็เป็นลูกค้าต่อมาก็จะเป็นพนักง,งานโดยแลวกกาลไล่ลคนที่มักอาชีพนี้เนาะคือตัวอย่างคร่าวๆคือเครื่องเ่าจะเป็นแบบว่าตัวอย่างว่าเบอร์สามสี่สี่นะเนาะ เอ็กซัมซีเป๊ะเลยอ่าภาษาซ่อพั่านทั้งลูกค้ามาทุกคนเลยเอกซัมซีกับซ่อซีเป๊ะบโบโบโบิดบบเพียนแล้วก็ใส่มาตรฐานของซ่อมซีเมนเอกซัมซีเอลสาวหกสาวเจ็ดอ่าแบบจีละโอเคเลยแล้วคือเป็นไซส์เอ็มถ้าว่าซ่อมหกซีจะเป็นเอกซัมหกเป๊ะเออเอลประมาณซ่อมสิบซ่อสองซีเจ้าแบบนี้โดยเบอร์ซ่อเบอร์อ่าสีสิบซีจะเป็นว่าเอกอ่าสีสิบ l 3สสิบส่สส่วนล่รุ่นรุ่นเครื่องมัตราท่านนี้รุ่นผู้สาวรุ่นที่ขิงอย่างอย่างอย่างบบเพียนนะขิงอย่างปกติบอบ,บ,บเปลี่ยนแปลงลลยฮันใส่แล้วจะโอเคบได้ปแปลงจักจักยางเลยพอมาสูดเามันเข้าเซฟแล้วมันก็ปรับหุ่นให้ลูกค,ค้าเลยแต่ว่าแต่ว่ารุ่นแม่โดยอันนี้ก็ยัก ยักข้อแจ้งภาษาสัมผันธ์ให้รุ่นแม่กับโบเมโบไดอันกับข้อโทษเขาอ,อภัยหล้รากับโบไดเวาให้เวาใส่แต่ทุกๆุกคนเนาะคือเมค้ากับแมนรุ่นแม่แล้วเมค้าก็เข้าใจวา่าอายุเห่าไล่ขึ้นเหา่าแถวแถวนี้นะเห่าอย่างซ้ำเก่าอ่าบาน้าบาลังไล่ซ้ำซ้ำเก่าสมุดเจ้าเคยใส่เบื่อซ้ำหกซ้ำเก่าแต่แตะอันนี้นะอันนี้โบซ้ำเกา่าอะไรเห็นบ่รุ่นแม่เพราะฉะนั้น ลูกค้ารุ่นแมทุกคนต้องเข้าใจซวยเดวยวถ้าวานเป็นลูกค้ารุ่นแมนี่นะเนาะบางทีก็จะซื้อไปแล้วจะไปยับทางข้างออกเองน้อยหนึ่งถ้าวานอย่างลูกค้ารุ่นแมที่จือจือแล้วจะบอกม่คารยับให้เลยอยู่พีถ้าบดจือแล้วต้องเข้าใจว่าไปยับข้างนิดหนึ่งเพราะว่ามีรุ่นแมไล่คนเขาก,กบบา็บริดท่ามบริดท่ามแอวกันท่ามแต่เอืกอแล้วซื้อไปแล้วอันอื่นได้ๆมดเลย ขับแต่ท้องเพราะฉะนั้นท,ทุกตัวเขาจะหยับข้างเออเพือข้างล่าอยู่โดยถ้าผู้ใดยังจือแล้วบ็อกก่อนแล้วทางเขาจะหยับข้างออกให้ก่อนเลยโดยก็จะประมาณนี้โดยเดียวอันข้อเวลานอกน้อยหนึ่งอันอย่งไหมคะอันนั้นก่อนแชร์ Share ไปใส่เฟซบุ๊กก่อนว่าไรนี่โบแมนไลนมาค่ายเครื่องเด้ ไลนีแมนไลอันภาษาสัมพันธเนาะผู้ใดเข้ามาเนาะทักทายสบายดีให้ได้ดูลูกค้าผู้ใดก็ได้โดยผู้ใดเข้ามาก็ทักทายสบายดีเขียนคําทักทายสบายดีกระแจงทียูอาไสให้เดทักทายเดว่าเออมาเตไสซือจักไสจักแควงได้โดยอันนี้ก็ขอรอบนั้นก่อนเนาะปฏิสัมพันธ์กับอาน,นาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ไปก่อน แชร์ไปก่อนแชร์ Share ไปอันใส่เฟซบุ๊กบ้านหนึ่งให้ลูกค้าไล่คนอยู่ Facebook. เฟซบุ๊กได้อยู่เห็นอยู่บไดาไลฟ์สดเป็นเป็นเวลาเป็นปีแล้วโดยบไดายไลฟ์สดเป็นปีละจนว่าอันแชร์จนบ่เป็นละแชร์จนซิบ่เป็นละแม่ค้านี่ก็อืม สวยเฉสย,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 ยสวยไหมคะเด้อสวยเฉยไปอันเทิงอันไลายคนที่เพิ่นอันนะสนใจวิชาอาชีพนี้ต้องการพนักง,งานเด้อโดยต้องการพนักง,งานลีดพนักง,งานตัดพนักง,งานหยิบเจ้าต้องการต้องการไล่อยู่โดยสบายดีเด้อนาลีโดยสบายดีขอบใจไล่ไล่คอมเมนต์คอมเมนต์ทำอิดขอบใจไล่ไล่ หนยเดแล้วบันนี้อันจะโบเมนมาอวดเดิมโบเมนมาอวดมาอวดกันได้ค่ายดีเดอจะอันเอาให้ลูกค้าบึงว่าอันความบบมีเวลาบบมีเวลาแท้ๆอันอันนี้เมนเพจเนาะเพจของข้าพเจ้าเนาะเห็นป่อันลูกค้าที่บรไดตอตอบได้นี่อันสีดำๆเนาะหนังสือดำๆ หนังสือดำๆมัลเลเมนอันบได้ตบได้หน่เออบรได้ตอบบักไลๆ่ๆโดยเบิ่งบางทีสิมาตออเมื่อนี้บางทีกับเมื่ออื่นเศร้าคนละโดยโอเคพะว่าตอ,ตอนตอนดึกตอนแรงแล้วก็บริยักเห็ดเบียกไล่โดยมีแต่ไลน์นี้เนาะจะมาประสาสัมพผนธ์โดยขอบใจละลายยูอุดมใส่โดยอ่ามีไลยทานที่ยูอุดมใสซื้อเครื่องแล้วก็เขียนเขียนคอมเมนต์มา บางคนก็ซื้อซ้ำไล่คนอยู่โดยก็แม่้าค่ายราคาแบบบทึกแล้วก็บ,บแเพงโดยแล้วก็อยากให้ลูกค้าทุกคนที่ซื้อทำอิดหันหน่นเนาะตำนิติสมมาให้แด่เพื่อว่าจะเป็นอันบทเฮียนต่อไปใส่เครื่องใส่เครื่องอันรุ่นรุ่น,นต่อต่อไปโดยคือเครื่องเ่าจะเป็นเครื่องที่ว่าเอกลักษณ์ประจำฮานฮอเลเดอร์ที่ว่าคนทุกประเภททุกไหวใส่ได้หมดโดย เพลียเสื้อสวนล่จะเน้นเสื้อขุมนอกแล้วก็เสื้อไม่เสื้อไม่แนวเรียบถ้าแนวแนว,แ,นวแต่งเนาะลูกค้าต้องส่งฮูปมาแล้วถูหลุมกันอธิบายละเอียดแล้วแมคคาจะแต้มแมคคาจะแต้มดีดักเลย,ยตัวอย่างเนาะแมคคาจะแต้มดีดักเลยไดนอตัวอย่างแบบซีเนาะแมคคาแต้มเลยแล้วนี่อ่แต้มเลยแล้วแวมคคาก่อนนี่เห็นบะ แบบนี้เนาะแต้มดีดักเลยแล้วไหมคะก็ตัดเออฮะมือนี้กะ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 เหตุรุ่นนี้แหละรุ่นลิ้นโมดเห็นปะคอซีเจอ่ะฮะไห่คะกอตัดเออแค้นแบบได้ขิงแบบได้ดยแล้วกัอันนะครั้งที่หนึ่งเน,ะนาะส่วนไล่หุ่นหุ่นที่อันบุุุยบจอยฮะนะบดได้แปลงเด้อฮับประกันเจ้าเป็นอได้ก็ผู้ได้เป็นลูกค,ค้าใหม่ก่ าฝากอนณามาซื้อไปสมใ่เือะหนึ่งเบิงยังให้ทดลองเบิงเครืองเหา่าเนาะแล้วก็ยักต้องการคมอมเมนต์เพราะว่าแม่ค้าเป็นคนที่มักการพัฒนาเนาะแม่ค้าจะดีใจไล่ๆถ้าว่าถ้าว่าทุกๆคนใส่แล้วคอมเมนต์โดยคอมเมนต์ตามนิติสมรสโดยแม่ค้ายินดีโดยทุกๆคอมเมนต์แม่ค้ายินดีโดยเป็นอะไรก็ไลนี้ก็ออกมาพบมาทุกคนแบบนี้กนเด้อโดยเป็นอะไรก็ บกันใหมเจ้าขอบใจสบายดีขอบใจไล่ๆขอบใจทุกคนที่เข้ามาเด้อขอบใจ